สวัสดีครับ สำหรับในคาบนี้นะครับก็จะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับ การหาปริมาตรของพีระมิดนะครับ ซึ่งการหาปริมาตรของพีระมิดเนี่ย นะครับ ก็มีสูตรในการหาปริมาตรก็มีอยู่สูตรเดียวนะครับ ก็คือเศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานคูณความสูงเพราะฉะนั้น การที่จะใช้สูตรนี้ได้นักเรียนก็ต้องรู้ว่าพีระมิดของนักเรียนเนี่ยเป็นฐานอะไรถูกไหม ฐานอะไรสมมติฐานสี่เหลี่ยมนักเรียนต้องใช้ตรงนี้เป็นอะไรครับถ้าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ต้องใช้กว้างคูณยาวถ้าฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็ต้องใช้พื้นที่ฐานก็คือด้านคูณด้าน ถ้าฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมก็ต้องใช้เศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง นะครับส่วนความสูงก็ต้องรู้ความสูงก็คือสูงตรงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น ก็ดูลักษณะของโจทย์ที่โจทย์ให้มานะครับ ไปดูข้อมูลครับ แบบฝึกหัดที่ 4.1b นะครับเขาบอกว่าให้หาปริมาตรของพีระมิดตามเงื่อนไขต่อไปนี้ข้อ 1 พีระมิดฐานสามเหลี่ยมด้านเท่านะ มีฐานแต่ละด้านยาว 14 แล้วก็ความสูง 11 ให้สูงมาอย่างนี้ก็คือสูงตรงนั่นเองเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญของอันนี้ก็คือ 1 ลักษณะของฐาน 2 สูตรในการหาพื้นที่ฐานคืออะไร 3 แล้วก็สูตรการหาปริมาตรของพีระมิดนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับข้อนี้ก็ต้องหา ปริมาตร พีระมิด ก็เท่ากับเศษ1ส่วน3คูณ พื้นที่ฐาน คูณสูง นะครับเนื่องจากข้อนี้ฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าเห็นไหมครับสามเหลี่ยมด้านเท่างั้นก็ต้องกลายเป็นเศษ1ส่วน3คูณกับพื้นที่ฐานก็ต้องใช้ สูตรพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าก็คือ รูท3ส่วน4ด้าน กำลังสอง นะครับแล้วก็คูณความสูงงั้นสูตรก็จะต้องเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับก็แทนค่าตามสูตรก็จะต้องได้เป็น เศษ1ส่วน3คูณ รูท3ส่วน4คูณด้านกำลังสองแต่ละด้านยาว14ก็14กำลังสองหรือจะเขียน14คูณ14ก็ได้นะครับ แล้วก็คูณความสูงโจทย์ก็ให้มาแล้วก็คือ11อันไหนตัดทอนได้ก็ตัดทอนตัดทอนไม่ได้ก็ติดไว้นะครับ14แม่2ตัดได้2 2 4 2 7 14แม่2ตัดได้ เหลือ7เหมือนกันถูกไหมก็จะเหลือแค่อะไรครับรูท3คูณ7คูณ7คูณ11แล้วก็ส่วนด้วย3จะสังเกตว่า3ตัดไม่ได้งั้นก็ติดไว้เลยนะครับส่วน3แน่นอน นะครับ7คูณ7 49 49คูณ11นะทดครับทดเลย49คูณ11 9 4 คูณกันนะ9 4 บวกกัน9 3ทด1เป็น539เพราะฉะนั้น7คูณ7คูณ11ได้539แล้วก็คูณรูท3ก็เป็น539รูท3ส่วน3อันนี้คือปริมาตรนะครับ ปริมาตรพีระมิด ก็จะเท่ากับ539รูท3ส่วน3หน่วยปริมาตรก็คือลูกบาศก์ ลูกบาศก์อะไรครับลูกบาศก์หน่วยข้อนี้ ลูกบาศก์หน่วย นะครับสำคัญอยู่ที่สูตรครับสำคัญอยู่ที่สูตรเพราะฉะนั้นก็ต้องจำสูตรให้ได้นะครับ เราเริ่มต้นที่สูตรเสมอ ข้อ2ครับพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมผืนผ้าเห็นไหมฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ฐานกว้าง5ยาว10แล้วก็สูง15ก็เหมือนเดิม ข้อนี้ปริมาตร พีระมิด ก็เท่ากับเศษ1ส่วน3สูตรคือเศษ1ส่วน3คูณ พื้นที่ฐาน ตรงนี้ใช้พื้นที่ฐานนะครับไม่ใช่ฐานนะ พื้นที่ฐานคูณความสูง นะครับเนื่องจากข้อนี้ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้างั้นตรงพื้นที่ฐานก็ต้องใช้สูตรคือ กว้างคูณ ยาวโอเค กว้างคูณยาว นะครับแล้วก็คูณความสูง โอเค แทนค่าครับเหมือนเดิมเศษ1ส่วน3กว้างโจทย์ให้มาแล้วคือ5ยาวโจทย์ให้มาแล้วคือ10สูงโจทย์ให้มาแล้วคือ15ก็พิจารณาดูว่าอะไรตัดทอนได้บ้างปรากฏว่า3กับ15ตัดได้ถูกไหมครับ3 5 15นะครับก็เหลือ1คูณ5คูณ10คูณ5 5 5 25 25คูณ10เป็น250นะครับก็เราก็สามารถสรุปได้ว่าเพราะฉะนั้น ปริมาตร พีระมิด ก็เท่ากับ250ลูกบาศก์รบหน่วย นะครับโอเค ได้นะครับ ไปดูที่ข้อ3ข้อ3บอกว่าให้หาพีระมิดฐานสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ฐานเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว มีฐานยาว8นิ้วด้านประกอบมุมยอดของฐานยาวด้านละ6นิ้วแล้วก็ความสูง12ข้อนี้ขยายความฐานหน่อยครับเมื่อกี้เขาบอกฐานเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว โอเคนะ มีฐานยาว8แล้วก็ด้านประกอบมุมยอดยาวด้านละ6 ถูกไหมงั้นเดี๋ยวเวลาเราจะหาพื้นที่ฐานก็คือหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมรูปนี้ ซึ่งสูตรที่จะใช้หาพื้นที่ก็คือ เศษ1ส่วน2คูณฐาน แล้วก็คูณสูงแต่สูงก็คือสูงตรงให้นักเรียนต้องหาสูงตรงของฐานนี้ก่อนนะครับ เนื่องจากเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วเพราะฉะนั้น สูงตรงลากมาย่อมตั้งฉากแล้วก็แบ่งครึ่ง ถูกไหม งั้น x อันนี้คือสูงตรงเนี่ยต้องหาให้ได้ก่อน นะครับงั้นจากทฤษฎีบทพีทาโกรัสเราก็จะต้องได้ความสัมพันธ์ว่า6กำลัง2ย่อมเท่ากับ x กำลัง2บวกกับ4กำลัง2นั่นเอง นะครับก็จะต้องเป็น36เท่ากับ x กำลัง2บวก16 x กำลัง2ก็ต้องเท่ากับ36ลบ16 x กำลัง2ย่อมมีค่าเท่ากับ20แต่เราอยากได้ x อย่างเดียวเพราะ x คือส่วนสูงใช่ไหม x เดียวก็ต้องเท่ากับ square root 20ซึ่งถอดรูทได้บางส่วนนะครับ20ก็คือ2คูณ2คูณ5เพราะฉะนั้นถอดรูทได้ก็ต้องเป็น2 root 5โอเค นะครับอ้าวเราก็ไปเริ่มเลยตอนนี้เรารู้แล้วว่าจะคำนวณหา ปริมาตรของพีระมิดนี้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องเริ่มที่สูตรปริมาตร พีระมิด ย่อมเท่ากับสูตรก็คือเศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ ฐาน แล้วก็คูณความสูง โจทย์ก็ให้มาแล้วว่าพื้นที่ฐาน ก็เป็นเศษ1ส่วน3คูณก็ต้องใช้อะไรครับเศษ1ส่วน2คูณ ฐานคูณสูง นะครับแต่เศษ1ส่วน3คูณฐานคือ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงอันนี้เป็นของรูปสามเหลี่ยมที่เป็นฐานนะแล้วก็คูณกับความสูง นะครับ สูง2อันนี้คนละสูงกันนะครับอันนี้สูงของรูปสามเหลี่ยมที่เป็นฐาน นะครับก็คือ2 รูท 5ส่วนสูงอันนี้คือความสูงของพีระมิด ซึ่งโจทย์ให้มาแล้วคือ12งั้นเวลาเราแทนค่าต้องระมัดระวังนะครับมันสูงคือสูงคนละอันนะครับอันนี้คือสูงของฐานอันนี้คือความสูงของพีระมิดนะครับก็เป็นเศษ1ส่วน3คูณเศษ1ส่วน2คูณ ฐานนะครับก็เท่าไหร่ครับ8ถูกไหม สูงก็เท่าไหร่ครับ2 รูท 5แล้วก็คูณความสูงของพีระมิดก็คือ12โอเค อ้าวตัดทอนได้ตัดครับ3 1 3 3 4 12 2 1 2ตัดนี้ก็ได้อ่ะเหลือ4นะครับเพื่อนจะเหลืออะไรครับที่เป็นตัวคูณกันบ้างคือ1คูณ1คูณ4คูณ2 รูท 5แล้วก็คูณ4นะครับ4คูณ4เป็น16 16คูณ2 32ก็เป็น32 รูท 5 นะครับอันนี้คือ ปริมาตร พีระมิด นะครับเท่ากับ32 รูท 5ลูกบาศก์หน่วย K นะครับ เพราะฉะนั้น ข้อนี้แต่ละข้อเนี่ยอาจจะวาดภาพประกอบด้วยก็ได้เพื่อให้ชัดเจนยิ่งขึ้นอันที่2จำสูตรให้ได้นะครับสูตรปริมาตรของพีระมิดคือเศษ1/3คูณพื้นที่ฐานคูณความสูงนะครับ ไปดูข้อ4ต่อเลย ข้อ4เนี่ยเขาหาปริมาตร พีระมิดฐานสี่เหลี่ยมคางหมูโอ้ฐานเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู มีด้านคู่ขนานยาว7กับ9ตามลำดับระยะห่างระหว่างคู่ขนานคือ3แล้วก็สูง6หน่วยมาเลยครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ต้องใช้สูตรพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูในการหาพื้นที่ฐาน สูตรหาพื้นที่พื้นที่ สี่เหลี่ยมคางหมู สูตรว่ายังไงเอ่ยใครจำได้บ้าง นะครับ สูตรก็คือเศษ1/2คูณ ผลบวกด้านคู่ขนาน แล้วก็คูณสูง โอเคลองไปวิเคราะห์ดูเศษ1/2ผลบวกด้านคู่ขนานโจทย์ก็ให้มาแล้วด้านคู่ขนานยาว7กับ9เพราะฉะนั้นผลบวกด้านคู่ขนานเดี๋ยวก็จะต้องกลายเป็น7บวก9ถูกไหมครับก็คือ16ส่วนสูงความสูงของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูก็คือระยะห่างระหว่างด้านคู่ขนานนั่นเองก็คือ3หน่วย นะครับส่วนสูงอันนี้คือสูงของพีระมิดนะครับอย่าไปใส่ตรงนี้นะคนละอันกันอันนี้พื้นที่ฐานนะครับ งั้นเราก็เริ่มที่สูตรของปริมาตรของพีระมิด ก็เท่ากับเศษ1/3คูณพื้นที่ฐาน คูณความสูง ก็เป็นเศษ1/3คูณพื้นที่ฐานก็ต้องใช้อะไรครับเศษ1/2คูณผลบวกด้านคู่ขนานถูกไหม ผลบวก ด้านคู่ขนาน คูณสูง อันนี้คือ ของพื้นที่ฐานแล้วก็คูณความสูงอีกตัวหนึ่งของพีระมิด แทนค่าลงไปตามสูตรก็จะกลายเป็น เศษ1/3คูณ เศษ1/2คูณผลบวกด้านคู่ขนานก็คือ7บวก9ก็เป็น16คูณความสูงสูงของด้านคู่ขนานสูงของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูก็คือระยะห่างระหว่างด้านคู่ขนานก็คือ3แล้วก็สูงในที่นี้ก็คือสูงของพีระมิดก็คือ16นั่นเอง นะครับอ้าวตัดถอนได้ตัดครับ3 1 3 3 1 3 2 1 2 2 8 16ก็จะเหลือแค่อะไรครับ1คูณ1คูณ8คูณ1คูณ16นะครับก็เหลือแค่8คูณ16เท่านั้นนะครับ8 6 48ใส่8ทด4 8 1 8ทดอีก4เป็น12ก็ได้ละเพราะฉะนั้น ปริมาตรพีระมิดก็จะต้องเท่ากับ128ลูกบาศก์หน่วย โอเค ต่อไปพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสพอฐานเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสูตรก็คือด้านคูณด้านถูกไหม แล้วก็ให้สูงเอียงมาเห็นไหมข้อนี้ให้สูงเอียงนะครับแต่ตามสูตรของเราเราต้องใช้สูงตรง นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องคำนวณหาสูงตรงก่อนนะครับข้อนี้อาจจะวาดรูปประกอบก็ได้ สังเกตว่าเป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส ยาวด้านละ6โอเค แล้วก็มีสูงตรงหาสูงตรงนะครับงั้นพีระมิดมันจะเป็นลักษณะนี้ โจทย์ให้สูงเอียงมา เดี๋ยวพื้นที่ฐานเนี่ยเราหาได้ ก็คือด้านคูณด้านถูกไหม6คูณ6ก็36โจทย์ให้สูงเอียงมานะครับอ้าวลองมาเดี๋ยววิเคราะห์หาสูงตรงทีนี้ถ้าเราจะเอาสูงเอียงเพื่อมาหาสูงตรงเนี่ยอ้าว ตัดภาพด้านหน้านะครับด้านหน้ามา มันจะเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้อันนี้คือ6นะครับแล้วก็ให้สูงเอียงมา ก็คือเส้นนี้นะครับคือ7ถูกไหมที่เราจะหาสูงตรงได้เนี่ย สูงตรงเนี่ยลากจากจุดยอดลงมาตั้งฉากกับฐาน มันจะเป็นอย่างนี้ นะครับ ก็ อาจจะหาอย่างนี้ก็ได้นะ ลากมาตรงๆก็ได้ แล้วก็ให้เป็นเส้นตั้งฉากก็ได้นะครับหรือจะหาจากสันก่อนก็ได้ ถูกไหม ได้ทั้งนั้นนะครับ อ้าวข้อนี้ เริ่มยังไงดี ข้อนี้ใช้อย่างนี้ก็ได้นะครูอย่างนี้นะครูจะหาสูงเขาให้สูงเอียงมาละอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นครูจะใช้อย่างนี้ เพื่อหาสูง ครับสูงเอียงคือ7อันนี้เหลือ3ถูกไหมเพราะเป็นครึ่งหนึ่งแล้วเราสามารถหาสูงตรงได้ นะครับโดยใช้พีทาโกรัสช่วย ในการหาสูงตรง งั้นจากทฤษฎีบทพีทาโกรัสก็จะต้องได้ว่า